สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่แปดนะคะสำหรับหวยเลขวิ่งบนล่างหวยลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะคะ เราจะใช้สองตัวล่างนะคะมาคิดคำนวณตัวอย่างเช่น อันนี้ก็คือศูนย์ ห้า เราจะใช้ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์บวกกับห้านะคะศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าบวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ จะได้เท่ากับหกเลขที่ออกก็คือเจ็ดแปดเจ็ดกับห้าหกอันนี้ก็คือมาสองเลย มาสองตัวนะคะ แล้วก็งวดต่อมาห้าบวกกับหกเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ เราก็ใช้หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสองนะคะ เลขที่ออกคือสองเจ็ดสองกับหนึ่งแปดนะคะ อันนี้ก็มาทั้งคู่มาทั้งบนทั้งล่างเลยทั้งหนึ่งแล้วก็สองนะคะ แล้วก็งวดนี้หนึ่งบวกกับแปดได้เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับศูนย์นะคะ เท่ากับสิบนะคะ เลขที่ออกคือห้าเจ็ดเก้ากับหนึ่งสี่นะคะ เลขที่เข้าก็คือเลขเก้านะคะสำหรับงวดนี้ งวดต่อมาหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะคะ เลขที่ออกก็คือเก้าเจ็ดสองกับสี่ห้า เลขที่เข้าก็คือห้านะคะ ส่วนงวดนี้ไม่เข้านะคะ งวดนี้ไม่เข้า ส่วนงวดวันงวดงวดก่อนนี้งวดวันที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ที่ให้แปดกับเก้านะคะ เลขที่ออกคือเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด ล่างออกสองเก้า เพราะฉะนั้นเลขที่ออกเลขที่เข้าก็คือเลขเก้านะคะ เห็นไหมคะว่าสูตรนี้ก็จะเว้นสูตรหนึ่ง ถ้าไม่ถูกก็คือจะเว้นแค่สูตรเดียว ต่อมาก็จะเข้าเหมือนเดิมเดินเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เราก็จะใช้สองบวกเก้า สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด แล้วก็ใส่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสองนะคะ งวดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่างวดนี้อะไรจะมา ขอฝากไว้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อ้อมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ